ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนาชุด 4 ตัวตัดเล่น 57 81 ตัดเล่นตามชอบนะครับ วิ่งรูด 8 กับ 5 เจาะ 80 84 เน้น 81 เจาะ 52 53 เน้น 59 ชุด 3 ตัว 785 แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 91 ชุด 3 ตัว 149 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ